นานมาแล้ว มีขบวนรถไฟมา แล้วทั้งสองก็พูดว่าเฮ้ยทางที่เธอไปทางนั้นใช่ทางที่เธอไปก็ทางนั้น โอเคงั้นเราก็ไม่ต้องคุยกันไป นกกระรอกพูดว่า <laughs> มันหัวเราะขึ้น เฮ้ยอย่าหัวเราะฉันได้ไหม เฮ้ย เธอทำลูกฉันร้องไห้แล้วก็ไม่เป็นไร ไปต่อ ฉันก็ต้องไม่ได้คุยกับเธอด้วยเลย แล้ว ทั้งสองคนก็เดินเข้าไปในป่าเฮ้ยนี่มันที่ไหนเนี่ยโอ้ยน่ากลัวจังเลยก็มีปีศาจที่หิวโหยอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็มีปีศาจหิวโหยอยู่กลุ่มหนึ่งมา แล้วเขาก็บอกว่าฉันหิวจังเลยฉันอยากกินเธอ นักชาวเกาะมาก็พูดว่า ดีมากเลย สัตว์ประหลาดของฉัน ยูนิคอร์นสองตัวบินมาก็เลยพูดว่าเฮ้เธอทำผิดเรื่องรู้ไหม ผิดเรื่องอะไร ยะ เฮ้ กินพวกนั้นให้หมด เอา แล้วเขาก็พูดว่ามีอีกครั้งสัตว์ประหลาดน้อยของฉัน จบ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนไม่ควรกินคนธรรมดา และยูนิคอร์น แล้ว ไม่ควร พูด ว่าดีต่อดีเพราะว่า มัน เป็น ไม่ค่อยดีจบ